อิติปิโสภควา ปิ ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทยังนามามิหัง อิติปิโสภควา ปิ ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทยังนามามิหัง เทวดายืนบนอากาศรัศมีสว่างไสว พูดกับพระราชกุมารสาลิว่า คนแก่ชรากินยาทิพโอสถนี้ หน้าแก่จะกลับเป็นหน้าหนุ่ม ผมหงอกจะกลับดำ หัวล้านผมจะขึ้น หนังเหี่ยวย่นจะเต่งตึง แก้สารพัดโรค คนใดมีโรค คนนั้นย่อมดูไม่สวยงาม คนที่มีทรัพย์สมบัติ เงินทอง ข้าวของมาก แต่จะสู้คนไม่มีโรคไม่ได้ คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ คนนั้นย่อมงามในที่ทั้งปวง คนไม่มีโรคนั่นแหละเป็นลาภอย่างยิ่ง คนมีโรคย่อมเสื่อมจากลาภทั้งปวง